ทีนี้มาดูเบื้องหลังการทำงานที่ต้องถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็น่าชื่นใจมันก็ต้องต้องให้กำลังใจคนทำงาน ทั้งคนที่ออกหน้า คนที่เราไม่เห็นหน้านะครับ
ค่ะ
คนที่เห็นหน้าเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็น คุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมผู้ว่าการรถไฟผู้บริหารทุกส่วนเลยนายกรัฐมนตรี และยังมีคนเล็กๆที่คุณพีระพันธุ์ใช้คำว่าผู้ปิดทองหลังพระเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นอกจากคุณยิ้มหรือนายสุทธิลักษณ์ยิ้มยังพนักงานนิติกรของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่คุณพีระพันธุ์มาเล่าให้เราฟังแล้วเนี่ยนะครับ ยังมีเพื่อนๆของคุณยิ้มอีกหลายคนที่มีส่วนอย่างสำคัญในการช่วยงานครั้งนี้ก็คือพนักงานการรถไฟนั่นเองนะครับ
ค่ะมีข่าวดีมาก่อนนะคะจากคุณพีระพันธุ์บอกว่าตอนนี้คุณยิ้มได้รับการเลื่อนระดับแล้วค่ะ
อืม
นะได้รับการเลื่อนแต่ไม่ได้บอกนะคะว่าเลื่อนไปที่ไหนยังไงเนี่ยนะคะแต่ว่าคุณพีระพันธุ์ก็ได้โทรศัพท์ไปแสดงความยินดีแล้วก็ได้พูดคุยเรื่องส่วนตัวกันเป็นครั้งแรกในรอบกว่าสองปีนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาคงจะคุยกันแต่เรื่องงานคุณพีระพันธุ์บอกว่าพอคุยเรื่องส่วนตัวกันเนี่ยจึงได้ทราบว่าคุณยิ้มยังมีทีมงานของการรถไฟ
ครับ
ที่ผมไม่เคยพบมาก่อนที่เสียสละทุ่มเทกันอย่างเงียบๆมาเป็นปีแล้วไม่เคยบ่นหรือเรียกร้องใดๆค่ะไล่เรียงมาตั้งแต่เพื่อนที่มาช่วยขับรถรับส่งคุณยิ้ม ต่อมาก็กลายมาเป็นคนวิ่งเตรียมเอกสารและก็ส่งเอกสารคำร้องต่างๆต่อศาลและทุกหน่วยงานราชการให้ทันเวลานะคะก็ชื่อว่าคุณสุขีผ่องอำไพค่ะซึ่งได้รับการเลื่อนระดับพร้อมกับคุณยิ้มด้วยแล้วก็ยังมีน้องๆที่มาช่วยยิ้มอีกหลายคนไม่ว่าจะเป็นผู้พลอยบาสและลูกจ้างเฉพาะงานอีกหลายคน คนเหล่านี้ทุ่มเทและเสียสละเวลาส่วนตัวและประโยชน์ที่พึงได้รับจากการทำงานนอกเวลาและทำงานในวันหยุดเสาร์อาทิตย์มาเป็นปีเพียงเพราะกลัวว่าจะค้นเอกสารและเตรียมข้อมูลให้ผมไม่ทันเนื่องจากทุกอย่างมีกำหนดเวลาตามกฎหมาย ยิ้มและคนเหล่านี้ไม่เคยบ่นไม่เคยปริปากแพร่งพรายเรื่องเหล่านี้ให้ผมทราบมาก่อน ผมถามยิ้มว่าการรถไฟจ่ายค่าล่วงเวลาคือค่าโอทีกับคุณเท่าไหร่คุณยิ้มบอกไม่ทราบครับ
อ้าว
ไม่ทราบเพราะอะไร ไม่ทราบเพราะว่าคุณยิ้มไม่เคยใช้สิทธิ์เบิกค่าโอทีในการทำงานวันหยุดในคดีนี้เลยค่ะ
อืม โอ
และเมื่อ้คุณยิ้มซึ่งเป็นหัวหน้าไม่ใช้สิทธิ์เบิกน้องๆที่มาช่วยงานก็ไม่มีใครกล้าเบิกโอทีเหมือนักัน
คือห วหน้าไม่เบิกลูกน้องก็ไม่กล้าเบิก
ไม่กล้าก็เลยไม่รู้ว่าจะได้ค่าตอบแทนตรงนี้เท่าไหร่ยังไงเนี่ยนะคะ
ฮะ
คุณพีระพันธุ์บอกคนเหล่านี้มีเพียงเงินเดือนกันคนละเล็กละน้อยค่ะยังต้องนั่งรถเมล์ยังต้องดูแลพ่อแม่และครอบครัวคุณพีระพันธุ์เล่าเรื่องคุณยิ้มบอกว่าคุณยิ้มเนี่ยพอมีเวลาก็จะไปเยี่ยมคุณแม่ด้วยการนั่งรถเมล์และรถไฟค่ะเพื่อที่จะไปเยี่ยมคุณแม่ซึ่งคุณแม่ป่วยอยู่เนี่ยนะคะซึ่งคนก็ตอนแรกก็นึกว่าโอ้โหระดับนี้เนี่ยน่าจะมีรถลามีรถขับเป็นของตัวเองแต่คุณยิ้มยังคงนั่งรถเมล์นั่งรถไฟอยู่เนี่ยนะคะ
อืม ฮะ
แต่ว่าพวกเขาได้เสียสละทุ่มเทกับการเตรียมข้อมูลเตรียมเอกสารต่อสู้กับผู้ที่จ้องจะตะครุบเงินแผ่นดินเป็นหมื่นๆล้านโดยไม่คิดถึงผลตอบแทนของตัวเองเลยแม้แต่นิดเดียวซึ่งตามปกติน่าจะมีอยู่เพียงในนิทานหรือว่าในภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นมาเท่านั้นผมขอคารวะจิตใจที่ยิ่งใหญ่ของพนักงานและลูกจ้างการรถไฟตัวเล็กๆชุดนี้ด้วยใจจริงและเชื่อว่ายังมีคนแบบยิ้มและน้องๆเหล่านี้ในการรถไฟและในหน่วยงานอื่นอีกมากผมขอเป็นกำลังใจและอย่าท้อถอยเล่าต่ออีกนิดขณะที่ผมคุยกับยิ้มเป็นวันอาทิตย์เมื่อเปิดงานมาต้องรีบทำคำของงดการบังคับคดียื่นต่อศาลปกครองและต้องทำรายงานเสนอครม.ให้ทราบเรื่องตามระเบียบซึ่งจะต้องนำไปให้ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามลงนามทั้งสองเรื่องโดยเร็วก่อนวางโทรศัพท์ผมจึงเตือนยิ้มให้รีบทำหนังสือสองเรื่องนี้กับท่านรัฐมนตรีลงนามยิ้มตอบว่าเสร็จแล้วครับ
อืมครับ
คือน่าจะเป็นการทำล่วงหน้าแล้วนะคะแล้วก็ส่งมาให้กับคุณพีระพันธ์ตรวจทานทางอีเมลด้วยคุณพีระพันธ์บอกว่าเห็นไหมครับว่าทำไมผมถึงสามารถทุ่มทุกอย่างในคดีนี้ได้ทันเวลาในคดีค่าโง่โฮปเวลนี้นอกจากยิ้มและน้องๆที่การรถไฟแล้วผู้เกี่ยวข้องจากหลายหน่วยงานทุกลำดับชั้นค่ะตั้งแต่นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีคมนาคมผู้ว่าการการรถไฟคณะทำงานกระทรวงคมนาคมอัยการคณะทำงานศึกษาคดีโฮปเวลของสภาผู้แทนราษฎรคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนผู้ตรวจการแผ่นดินทนายนกขาวนิติธรล้ำเหลือคุณหมอระวีมาชมาดลต่างผนึกกำลังเพื่อสร้างบรรทัดฐานรักษาความถูกต้องเป็นธรรมให้แก่บ้านเมืองของเรามากมายจนไม่สามารถกล่าวขอบคุณได้หมด แล้วก็ยังมีผู้ปิดทองใต้ฐานพระอีกหลายท่านที่ทุ่มเทไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการแต่ไม่ประสงค์จะเปิดเผยขอเพียงสุขใจที่ได้ทำเพื่อบ้านเมืองเท่านั้นผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเหล่านี้ทุกๆท่านคนดียังมีในประเทศไทยและในโลกนี้จริงๆมารวบรวมคนดีคนที่รักชาติรักแผ่นดินมาร่วมทำงานให้ชาติบ้านเมืองกันเถอะครับนะคะ
ครับอันนี้คือข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะที่หลายคนบอกว่าอ่านแล้วฟังแล้วก็รู้สึกยังมีความหวังกับบ้านเมืองนะว่า
ค่ะ
เออเอาละเราอาจจะเห็นมุมลบๆของการเมืองของบรรยากาศอะไรต่างๆแต่ในมุมแบบเนี้ยนะที่คุณพีระพันธ์เอามาเล่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
มันก็ทำให้รู้สึกเออถ้าคนดีๆที่กระจัดกระจายอยู่ตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยเนี่ยนะมารวมกลุ่มกันทำงานมีเป้าหมายเดียวกันเนี่ยนะครับสิ่งดีๆมันก็เกิดขึ้นกับบ้านเมืองของเราเนี่ยนะอย่างการรถไฟเองเนี่ยผม
อืม
ก็คิดว่าผู้บริหารการรถไฟที่เขาก็สู้กันกับเรื่องนี้เนี่ยนะ โอ้ก็คงเห็นคุณค่าของพนักงานของเจ้าหน้าที่ของตนเองไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนก็ตามนี่นะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่แบบต้องต้องยกย่องต้องให้เกียรติกันอย่างสูงเลยถือว่าเป็นเป็นนักรบเลยนะเนี่ยทั้งคุณยิ้มทั้งเพื่อนของคุณยิ้มคุณสุขีผ่องอำไพในพูดชื่อซ้ำๆอีกรอบหนึ่งนะ
ค่ะ
คุณสุทธิลักษณ์ยิ้มยางหรือคุณยิ้มอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนของคุณยิ้มที่ช่วยขับรถและกลายมาเป็นพนักงานช่วยเดินเอกสารอะไรต่างๆเนี่ยคุณสุขีผ่องอำไพ แล้วก็เป็นน้องๆ คุณผู้คุณพลอยคุณบาสและก็อีกหลายๆคนที่ไม่ได้ปรากฏชื่อเนี่ยนะฮะ
ผู้ไม่เคยเบิก โอ ที ในการทำงานล่วงเวลา
ไม่เคยเบิกโอทีเลยคือปกติแล้วเนี่ยโอ๊ยบางหน่วยงานนะคุณนันทิยา
ค่ะ ค่ะ
นะ เรื่องเบิกโอทีเนี่ยอันนี้ก็เข้าใจนะคนทำงานเนี่ยนะ
ไม่ได้เลยนะเออค่ะแต่เข้าใจเข้าใจได้
เออเมื่อทำงานโลกเวลาก็ต้องได้รับค่าตอบแทนกันไปเพราะว่าเอาเวลาที่จะต้องไปอยู่บ้านเนี่ยมาทำงานให้ที่ทำงานนะก็ว่ากันไปนะครับแต่
ใช่ ค่ะ
จำได้ไหมมีมีรัฐวิสาหกิจแห่งหนึ่ง นะ เอ่อมีการเซ็นเบิกโอทีกันสนั่นหวั่นไหวเลย
ใช่
และเป็นข่าวด้วย
ใช่เบิกเบิกเยอะมากอ่ะ
อ๋อนะ เบิกเยอะเบิกกันแบบบางคนนี่เบิกยี่สิบสี่ชั่วโมง
คือเบิกจนบริษัทเจ๊งอ่ะ
อะไรแบบนั้น
ว่ากันอย่างนั้นอ่ะเออ
นะฮะแต่เนี่ย อันนี้สมควรเบิกแต่ไม่ได้เบิกเมื่อไม่ได้เบิกหัวหน้าไม่เบิกลูกน้องก็ไม่กล้าเบิกเนี่ยถึงบอกว่าเออถ้า
ค่ะ ค่ะ
หัวหน้าทีมดีๆเนี่ยทีมงานก็จะดีด้วยนะครับอันนี้ก็ขอชื่นชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะข่าวดีผ่านไป
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ